สวัสดีสมาชิกรถมือสอง Channel ทุกท่านด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม วันนี้นำเสนอ Chevrolet Captiva หนึ่งจุดห้า Turbo Premier ตัวท็อปสุดครับ ปี สองพันยี่สิบ นะครับ ตัวนี้เป็นตัว Minor Change Gen ใหม่ล่าสุดเครื่องใหม่โฉมใหม่เต็มๆครับ วิ่งมาเพียงแค่ สี่หมื่นสี่พัน กว่ากิโลเท่านั้น ตัวท็อปสุดราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับเพื่อนๆสมาชิก ไม่บวก แวต เพิ่มไม่มีค่าโอนใดๆทั้งสิ้นครับบัตรประชาชนใบเดียว ซื้อสดราคานี้เลยนะครับ จัดไฟแนนซ์นะครับ จัดได้อยู่ประมาณ สี่แสนสามหมื่น บาทนะครับเพื่อนๆสมาชิก รถคุณภาพคันนี้น่าใช้จริงๆครับ panoramic เต็มบานจอมอนิเตอร์ Android กล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา push start มาเต็มนะครับถือว่าที่สุดของเชฟโรเลตแล้วนะครับ รถสวยๆ ทรงสปอร์ตล้ำๆนะฮะ คันนี้ต้องบอกว่าตอนเป็นป้ายแดงนะครับ ตอนที่เชฟโรเลตยังมีอยู่นะครับ ในเมืองไทยก็ล้านกว่านะครับเพื่อนๆนะแล้วก็ตอนช่วงก่อนปิดตัวไปนะครับ ก็ทำตลาดกันอยู่ เก้าแสน กว่าบาทครับ วันนี้เหลือเพียง สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ น่าสนใจเลยทีเดียวครับ รถจอดอยู่รามอินทราเพื่อนๆสมาชิกใครสนใจจองด่วนครับ สามพัน บาทเท่านั้นเองครับ รับรถนัดวันได้เลยนะครับ รถพร้อมใช้ไม่ต้องทำอะไรแล้วครับ สวยงามจริงๆครับ รถงามๆคันนี้ไมล์ สี่หมื่น กว่ากิโลครับ ถือว่าสภาพนางฟ้าสุดๆ ต่างจังหวัดก็ออกได้หมดเลยนะครับทั่วประเทศนะครับ ใครสนใจรีบโทรมา ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า นะครับ